สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบน้องลีโอมีโพสต์ล่าสุดอยู่หนึ่งโพสต์เป็นการร่วมอวยพรวันเกิดให้กับบิ๊กบอสอีกหนึ่งท่านคุณประภาสชนสลานนท์เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาน้องลีโอมีโพสต์สุขสันต์วันเกิดครับก็มีแม่ๆเข้ามาร่วมอวยพรกับน้องลีโอด้วยนะครับส่วนแม่เพ็ญก็มีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์เขาไม่ใช่คนตลกแต่เขาเป็นคนชอบดูตลกและเก็บอาการไม่อยู่แฮชแท็กอรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ไปดูยอดวิวเพลงเสมือนดวงใจ cover version เพลงล่าสุดของน้องลีโออธิปที่ปล่อยไปเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตณวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปล่อยเพลงไปแล้ว เก้า วันเศษมียอดผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ การรับชมยอดขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านเข้าไปขยับยอดวิวให้สูงขึ้นอีกนะครับและนี่ก็เป็นส่งต่อพอได้รู้ข่าวน้องลีโออธิปสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ